สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วัดอาราเฮียแถวนี้มีอะไรวันนี้เราอยู่กันที่เคียงผาคาเฟ่จังหวัดราชบุรีนะครับผมเป็นคาเฟ่เปิดใหม่เพิ่งเปิดเมื่อวานครับเมื่อวาน 19 กันยาที่ผ่านมานี่เองนะครับผม เราได้รับข้อมูลจากเพื่อนๆแฟนเพจนะครับว่าลองมาที่นี่หน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในดีกว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ในส่วนของเคียงผาคาเฟ่นะครับมีเนื้อที่อยู่ประมาณ 23 ไร่นะครับด้านจะมีในส่วนของที่เป็นร้านกาแฟที่เป็นบ้านต้นไม้นะครับสวยงามมากนะครับแล้วก็ ในส่วนของ เคียงผาเนี่ยจะมีในส่วนของตัวรีสอร์ทซึ่งตอนนี้จะมีอยู่ 3 ห้องนะครับใครที่สนใจสำรองห้องพักนะครับเดี๋ยวเราขึ้นให้ตรงนี้ครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับของFacebook ของรีสอร์ทนะ ครับในส่วนของ คนที่จะมาพักที่นี่นะครับอนาคตเนี่ย ทางคุณพี่นะครับที่เราไป รับข้อมูลมานะครับก็ด้านหลังตรงนี้ จะเป็นสระน้ำซึ่งอนาคตก็จะเพิ่มในส่วนของ เรือถีบนะครับ ตรงด้านซ้ายมือที่เป็นโดมนะครับเป็นโดมเนี่ย ที่ต้อนรับ สำหรับแขกที่จะมาพักในส่วนของเป็น reception ของรีสอร์ทนะครับแล้วก็มีที่นั่งทานอาหารในตอนเช้านะครับผมตรงนี้ครับบรรยากาศสวยงามครับน่ามาพักมากๆครับ อนาคตนะครับก็คือ ทางรีสอร์ทเนี่ยเขาจะเปิดเพิ่มอีก 6 ห้องนะครับตอนนี้ กำลังลงเสาเข็มกันอยู่นะครับใครที่สนใจคือตอนนี้มันมีอยู่ 3 ห้องแหละ ก็อาจจะรอคิวกันนิดนึงครับอาจจะ inbox มาถามที่รีสอร์ทกันนิดนึงครับ ครับในส่วนของ ด้านขวามือที่เห็นนะครับจะเป็นในส่วนของห้องพักนะครับเคียงผาแต่ห้องพักเป็นเคียงป่า 12 นะครับแล้วก็ด้าน ตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่ 3 ครับตอนนี้มีอยู่ 3 ห้องนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อทางแฟนเพจของทางรีสอร์ทได้เลยนะครับ ในส่วนของที่เห็นด้านหลังนะครับก็คือเคียงผาคาเฟ่นะครับ ก็จะมีอาหารทั้งอิตาเลียนมี ของหวานนะครับ ซึ่งเมนูแนะนำเนี่ยของที่นี่นะครับก็คือบิงซูบาซูก้านะครับ แล้วก็ชาไทยซึ่ง ชาไทยเนี่ยนำเข้านะครับ เป็นของชั้นดีเลยนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆมาเนี่ยต้องมาชิมกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านบนกันนะครับ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ก็จะมีมุมสวยๆให้ถ่ายรูปนะครับ เราพลาดแล้ว ตอนนี้ปิดรับออเดอร์แล้วครับ นี่ก็จะเป็นด้านในของตัวคาเฟ่นะครับ ตอนนี้บรรยากาศคึกคักมากวันที่2แล้วนะครับผม ครับ เนื่องจาก <laughs> ออเดอร์แบบล้นหลามนะครับ เราจะมาชิมบิงซูบาซูก้า แต่ว่า วันนี้คงไม่ได้ชิมแล้วล่ะ เดี๋ยว ครั้งหน้าเราจะมากันใหม่ ครับสำหรับทริปนี้นะครับเคียงผาคาเฟ่นะครับ เพื่อนๆที่สนใจครับก็คือ ที่นี่เนี่ยเขาจะตั้งอยู่ที่ ตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ วันจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับ แล้วก็วันศุกร์เนี่ยศุกร์ถึงอาทิตย์เนี่ยก็จะเปิดตั้งแต่
Okay.
9 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับ เพื่อนๆสนใจก็สามารถมาได้นะครับ ตอนวันที่เรามาเนี่ยเปิดวันที่ 2 ซึ่งลูกค้าเนี่ยล้นหลามมากครับ เราจะมาชิมบิงซูบาซูก้านะครับ แต่เราไม่ได้คิวครับเพราะเขาปิดรับคิวไว้แล้ว เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าวันธรรมดาครับ เราจะพาเพื่อนๆมาชิมแน่นอนนะครับอย่าลืมนะครับทริปหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะครับผมจะได้ชมคลิปใหม่ก่อนใคร สำหรับวันนี้ พี่ก้อยพี่บ๊อบ นีน่าแล้วก็พี่แก๊ปนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย